คุณเองสวัสดีครับ พี่อันไปไหนอ่ะ อันน่ะ ไปวัดแล้ววะนั่นหนึ่งซื้อกล้องมาใหม่ลองถ่ายวิดีโอดู คุณไบร์ทยิ้มหน่อยครับ วันนี้กินนมหรือยังครับ วันนี้คุณไบร์ทกินนมหรือยังครับเนี่ย มีรถกี่คันครับนับดูหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โหมีรถ10 คันเลย เยอะเลยเยอะแยะเลยนั่นเองไปสวนก่อน
โอเค
โอเค ไปหยอง เดินนำหน้าไปเลย โอ้บรรยากาศในสวนนะครับนี่เพิ่งตัดหญ้า ใหม่เลยอันนี้กลิ่น บรรยากาศหญ้าอันนี้หน่อกล้วยเพิ่งปลูกใหม่ เพิ่งปลูกเมื่อ 4-5 วันต้นเขาล้มครับเขาให้ลูกแล้ว ต้นเขาล้มอันนี้ต้นมะเขือ มะเขือตอแหล มีลูกแล้วด้วย เดี๋ยวจะให้ดูลูก มีลูกเยอะเลยนี่ อ๋อสีม่วงนี่นะครับ เป็นแถวเลยอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าขุดมาจาก แถวริมแดนนู้น นี่ก็น้ำว้าเหมือนกันนะครับน้ำว้า ผมจะเริ่มทำสวนใหม่ ต้องใช้เวลาหลายเดือนนี่เป็นหญ้าคา ไม่ดีเลย มัน ทำให้ คือหญ้าคานี่ปราบยากมาก เอารากมันคม รากมันจะไปแทงต้นพืชของเราแย่งอาหาร อันนี้ต้นมะเขือพวง มะเขือพวงแบบมีหนาม เกะดูอ่ะนี่มันมีหนาม มันมีหนามอยู่นะครับหนามคมๆแม่ค้าบอกว่าอย่างมีหนามได้รับความนิยมมากกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันนิยมเพราะบอกว่ามันอร่อยกว่า นี่แบบมีหนามแต่ก็หนอนก็ชอบหนอนกินใบเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้พ่นยาหรอก ลดต้นทุนอย่างหนึ่งแล้วก็คืออันตรายยาผมไม่อยากพ่นยาให้ใครเขากิน นี่ต้นน้ำว้าเริ่มโตละโตยากหน่อยนะครับน้ำว้า แล้วนี่กล้วยไม่ใช่ครับ มะละกอฮอลแลนด์อันนี้เป็นต้นกระเทย กระเทยที่เหลือไว้ก็เลย นี่เขางอกของเขาเองนะครับจากต้นรากเดิมเขาเหลือของเขาเอง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆโอ้กล้องชัดมาก กล้องชัดมาก เว้ยโอ้โห นี่เป็นดอกกระเทย นะดอกกระเทย กระเทยก็จะมีเกสรด้านในสีเหลือง เกสรด้านในสีเหลืองนะครับลองดู เกสรด้านในสีเหลืองอ้าวมัว เกสรด้านในสีเหลือง ครับนี่ผมไม่ซูมนะครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องเข้าไปดูใกล้ๆเราดูจะชัดไหม เกสรด้านในสีเหลือง อันนี้คือต้นดอกกระเทยนะครับดอกสมบูรณ์เพศ คุณหยองมาเที่ยว นี่เป็นวิดีโอนะครับถ่ายนี่ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้า ยังต้องตัดอีก นี่มะเขือ คุณอิงเห็นแล้วไปแล้ว อันนี้คือ มะเขือเปราะ หยาดทิพย์ ก็ เริ่มปลูกเป็นชุดแรกเลยแถวนี้ได้กินแล้ว ก็ได้ผลนะได้กินไปหลายรอบแล้ว แต่ก็มีหนอนโอ้โหหนอนเจาะหนอนก็ชอบกินนะกันนะเนี่ย คุณหยองว่าไงครับ คุณหยองว่าไง โอ้โหวิดีโอไฮเดฟหยองหล่อมากเลยอะ โอ้โหนี่ มี ได้กินแล้วเหมือนกัน ลูกมะเขือหยาดทิพย์ หนอนก็ชอบกินนะครับ ซูมไม่ได้เรื่องเลยซูมใกล้ๆไม่ได้เรื่อง สมมุติซูมสวนน้าหลาน ก็มาดูทุเรียน ซูม10 เท่าแล้วนะครับ10 เท่า โอ้เห็นใบแต่มือสั่นมากเลย5 เท่า4 เท่า3 เท่า2 เท่า อันนี้ภาพปกติ 1.0 กล้วยน้ำว้า นี่กล้วยน้ำว้าโหนี่เขาแตกหน่อมาสวยเลยครับต้นนี้สวย สวยมากสวยมาก เขาโตของเขาเองนะครับต้นนี้ มีลำต้นอวบมาก ก็นี่ก็คือมะเขือพวงอีกเหมือนกัน เป็นมะเขือพวงพันธุ์มีหนาม ตรงนี้ยังไม่ตัดเย็นนี้ว่าจะตัดนะครับดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวขอไปงาน เลี้ยงพระเพลของทิศอันหน่อยทิศอันศึกแล้วบวชได้พรรษาหนึ่งหลานชาย บวชได้พรรษาหนึ่งเช้านี้ได้ กล้วยหักมุก หนึ่งเครือ โอ้โห หนักมากเลยนะครับ อันนี้จะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปขาย กิโลละ5 บาท แต่ก็ได้ตังค์เป็นตังค์ ก็คงประมาณสัก15 โล 5 5 25เขาได้ประมาณ80-90 บาท เริ่มเหลืองแล้ว ดูย้อนแสงหน่อย อันนี้สระน้ำพี่ใหม่ โอ้ฉายไปดวงตะวันเลยนะครับโอ้ วิดีโอ High Def ดูสิครับเดี๋ยวผมจะลองเอาการ์ดไปเสียบดูที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ดูว่า High Def จริงไหม นี่คงเป็นไมโครโฟนนะใกล้ๆนี่ ไมโครโฟนมั้งหรือว่าลำโพงก็ไม่รู้ อันนี้ตัดแล้วก็เริ่มดี ขอ stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับคุณครับ